ครับผมสวัสดีครับ พบกับ AD ครับอีกแล้วนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ เราจะพาเข้ามาดูแปลงดีคาร์บในตัวสายพันธุ์ใหม่ DK9259 นะครับสายพันธุ์ใหม่ของข้าวโพดตระกูลดีคาร์บนะครับ เราต้องบอกกันตั้งแต่เริ่มคลิปนะครับ แปลงนี้นะครับ อยู่ตำบลบ้านโคกอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาดูกันนะครับว่าทรงต้นทรงฝักนะครับ ระบบรากเป็นยังไงนะครับ สายพันธุ์นี้สำหรับสายพันธุ์ใหม่ของดีคาร์บของเราเนาะสโลแกนของมันนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ โตไวฝักใหญ่ผลผลิตสูงนะครับ โอ้โห เป๊ะเลยครับ สโลแกนตัวนี้โตไวนะครับ ก็คือการเจริญเติบโตนะครับตั้งแต่งอกขึ้นมานะครับ โตไวมากนะครับ ฝักใหญ่นะครับ ฝักใหญ่ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าฝักใหญ่ไหมแต่ถ้าที่เห็นด้วยสายตาแล้วใหญ่แน่นอนนะครับ ผลผลิตสูงไหมนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นแปลงนี้เราอาจจะไม่ทราบเนาะเพราะมันยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ แต่ที่ทุกๆแปลงที่เราติดตามดูนะครับ ไม่เคยผิดหวังนะครับไร่ละ2 ตันขึ้นแน่นอนนะครับ ที่ผมติดตามดูไร่ละ2 ตัน 1 2 ตัน 2 2 ตัน 4 2 ตัน 3เนาะ2 ตันกว่าขึ้นทั้งนั้นนะครับ ในตัวสายพันธุ์ตัวดีครับ9259เนาะนะครับอ่ะเข้าไปดูในแปลงกันดีกว่านะครับ ว่าลักษณะฝักเป็นยังไงนะครับนี่ต้นข้างหน้าเนาะนะครับ แปลงด้านหน้าอาจจะหยอดไปแล้วเจอน้ำแช่เนาะอาจจะเม็ดเน่าไปนะครับดูลักษณะฝักเนาะนะครับ เป็นพันธุ์ที่ทรงฝักนะครับ อ้วนใหญ่เนาะทรงกระบอกนะครับ ห่างหน่อยก็มีสองฝักคู่ให้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ แปลงนี้นะครับสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวเราพาดูลักษณะฝักกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูระบบรากเนาะหัวใจสำคัญของข้าวโพดตระกูลนี้ครับนี่ครับสองฝักคู่เสมอเป๊ะนะครับนะครับ ก็ต้องให้ดูกันนะครับ ของดีครับนะครับ ไม่ได้ขี่หลังนะครับ ออกคนละข้อป้องของลำต้นเนาะนะครับ ได้เม็ดได้ฝักกันแน่นอนนะครับนี่ครับถ้าสมบูรณ์นะครับ ให้ปุ๋ยดีๆ ฝักสองก็จะเจริญเติบโตนะครับ เป็นการเพิ่มผลผลิตของข้าวโพดดีคาร์บกันได้นะครับ โอ้ต้นนี้พยายามจะออกสามฝักเลย พอแล้วครับสองฝักก็พอแล้วนะครับ นี่ ฝักสองข้างบน ฝักสามอยู่ข้อข้างล่างเนาะนะครับนะครับ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ดีมากนะครับสำหรับแปลงนี้ นะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ลูกค้าซื้อมาเองเนาะ นะครับเราก็ได้เข้ามาถ่ายทำวิดีโอเนาะที่เราบอกกันไว้ว่าเราจะพาไปดู ทุกตำบลเนาะ ในอำเภอเมืองหรือในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่มีดีคาร์บ 9259 ที่ลูกค้าซื้อไปปลูกกัน นะครับเป็นไปได้เราจะไปทุกอำเภอ นะครับสวยงามนะครับ สวยงามสายพันธุ์ใหม่ของดีคาร์บ ตัวนี้นะครับ ไปดูระบบรากกันนะครับฝักนี้ไม่ต้องห่วงนะครับฝักแน่นอนนะครับผลผลิต โอ้โหว่ากันนะครับถ้าแปลงนี้แต่แปลงอื่นผมการันตีนะครับผลผลิตดีแน่นอนระบบรากเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่ 9979 แล้วเนาะ ระบบรากดีอยู่แล้วครับข้าวโพดตระกูลดีครับ นะครับ นะครับฝ่ายวิจัยของเรา ถือว่าสุดยอดครับ พยายามหาพันธุ์ให้ได้ตามที่ เซลล์ต้องการและก็ตลาดต้องการเนาะนะครับ เรารู้ว่าเกษตรกรต้องการแบบไหน เราก็บอก ทางฝ่ายวิจัยเนาะให้คัดเลือก หาพันธุ์ดีๆออกมาให้เกษตรกรของเราเนาะ จะได้ใช้พันธุ์ที่ดี มีคุณภาพ นะครับระบบราก ระบบลำต้นไม่ต้องห่วงครับต้นแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ สายพันธุ์ตระกูลดีครับเรา วิจัยออกมาเพื่อ ให้รอรถเกี่ยว นะครับเพราะทุกวันนี้พื้นที่ราบเนาะ เกือบ ผมว่า 100% ครับ เป็นรถเกี่ยวกันหมดเลย นะครับคงจะยากแล้วที่จะเป็น ใช้คนหักเนาะ นอกจากบนพื้นที่เขา นะครับที่ต้อง ขึ้นไปเก็บเกี่ยวใส่ยุ้งใส่เล้ากันเหมือนเดิมเนาะ โอเคครับ ใครมีอะไรสงสัยเนาะก็สามารถสอบถามกัน ได้นะครับเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็น ใน Facebook ใน YouTube เนาะใน TikTok นะครับ ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวแปลงนี้เราค่อยติดตามเรื่องผลผลิตกัน อีกทีหนึ่งเนาะว่าไร่ละกี่ตันเนาะ นะครับในตัวสายพันธุ์ดีครับ 9259 โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในตำบลต่อไปในคลิปหน้านะครับคลิปนี้เอก็ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ 9259 นะครับ